ไม่นึกว่าจะได้รับความช่วยเหลือนะเนี่ย ผมว่าแล้วมันต้องมีความซับซ้อนอยู่ที่นี่ มิน่าถึงบอกไม่ให้พวกเราลงไป ผมพนันได้เลยว่าต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของอเล็กแน่ พอเริ่มมืดแล้วไปดูสักรอบกันเถอะ คดีฆาตกรรมใน budapest แนะนำให้เปิดเสียงในการรับชม ดอยเดินลงบันได ไม่นานต่อมา ที่นี่หรือเปล่านะ ประตูบ้านใครมีแบบนี้กัน ในบ้านนี้ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นไปไม่ได้สินะ หมายความว่าที่นี่มีความลับที่ใหญ่ที่สุดซ่อนอยู่สินะ มาดูข้างในกันเถอะ ดอยเปิดประตู ก็แค่ชั้นใต้ดินธรรมดานี่ อ้าวแม่จ๋า ยินดีด้วย ยินดีด้วย ฮะ ฮ่าฮ่าทำได้ดีมาก คุณเพิ่งเคลียร์ตอนจบหมายเลข1ความลับที่ซ่อนอยู่ในชั้นใต้ดินไปน่ะ คุณริวครับ อยู่ดีๆก็พูดอะไรน่ะ ตอนจบ ความลับที่คุณได้ค้นพบนั่นก็คือ นี่คือโลกจำลองที่อยู่ในวิดีโอเกม โลกจำลอง ใช่แล้ว โลกนี้มันไม่ใช่ของจริง มันก็เป็นแค่โลกที่สร้างมาจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ตอนนี้ร่างจริงของนายกำลังหลับอยู่ในโลกจริง มีเพียงแต่จิตใต้สำนึกนายที่ตื่นอยู่บนโลกนี้ เป็นไปไม่ได้ นี่คุณจะบอกว่าทั้งหมดมันก็แค่เกมงั้นเหรอ ถ้าเป็นเรื่องจริง แล้วผมจะเล่นเกมโดยที่ไม่รู้ว่ามันคือเกมได้ยังไงกัน
ก็เพราะว่าคุณเลือกความยากระดับสูงสุด
คุณหมอฮาน
ในด่านยากที่สุดด้วย ซึ่งผู้เล่นจะไม่รู้ว่าพวกเขาอยู่ในเกม พวกเขาจะรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเกม ราวกับว่าเป็นของจริง ความกลัว ความผิดหวัง ทุกๆอย่าง
ผมก็อยากจะเชื่ออยู่หรอกนะ ว่าพวกคุณเล่นละครกันอยู่น่ะ แต่ถ้าทุกอย่างเป็นความจริง ผมก็อยากจะตื่นแล้ว ผมจะทำยังไงดี
ง่ายมาก
ฮะ เดี๋ยวคุณจะทำอะไร
ไม่ต้องห่วง มันไม่เจ็บหรอก
ไม่เจ็บเนี่ยนะ ไปไกลๆเลย
ทุกอย่างมันก็แค่จำลองนะ เชื่อใจฉันสิ
ไปให้พ้น ไปให้พ้นว้าย โอเว่นยกขวานขึ้นสูงตระหง่า
<sighs> เอ๊ะ นี่มัน ฝันงั้นเหรอ ผมยังมีชีวิตอยู่สินะ ฝันอะไรถึงได้สมจริงขนาดนั้น เป็นฝันที่แทบไม่อยากจะเชื่อเลย ข้างนอกมืดแล้ว นี่ผมหลับไปนานแค่ไหนกันเนี่ย <sighs> มืดสนิทเลยตอนนี้ เอ๊ะ แต่ก็ดีที่ไม่ต้องรอ ไปดูชั้นใต้ดินกันเถอะว่ามีอะไร ฝันคงไม่เป็นจริงใช่ไหม เสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังขึ้นมา เกิดอะไรขึ้นน่ะ เสียงเหมือนลูลูเลย ดอยวิ่งออกจากห้อง ประตูที่อยู่สุดโถงทางเดินได้ถูกเปิดไว้อยู่ ห้องสมุด ลูลูเป็นอะไร ตุ๊กตาหนูมันหายไปอีกตัวแล้ว ตุ๊กตาหนู หายไปอีกตัวแล้ว เป็นสัญญาณของฆาตกรที่จะเกิดขึ้นหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมต้องทำให้เธอใจเย็นลงก่อน ไม่เป็นไรนะ ผมพนันเลยว่ามีหนูมาแบกตุ๊กตาหนูไป นี่นายพูดอะไร คนอื่นได้วิ่งตามเข้ามา เกิดอะไรขึ้น ตุ๊กตาหนูอีกตัวหายไปนะครับ ลูลูก็เลยตกใจ ตุ๊กตาหนูอีกตัวหายไปงั้นเหรอ ถ้าไม่ใช่การแกล้งเล่นละก็ มันอาจจะบ่งบอกถึงความอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ได้ หมายความว่าจะมีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้นอีกครั้งยังไงล่ะ ไอ้นั่นมันยังไม่ยอมแพ้สินะ ว่าแต่คุณลูลูมาอยู่ที่นี้คนเดียวทำไมหรอครับ ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าเดินข้างนอกคนเดียวมันไม่ปลอดภัยนะ ฉันก็แค่อยากจะเช็คนะว่าคืนนี้จะมีเหยื่ออีกไหม หรือว่าจะจบแค่ที่อเล็กนะ แต่ฉันก็มาเห็นตุ๊กตาหนูมันหายไปตัวหนึ่ง ใครมันเป็นคนทำกันแน่ รอเจอตัวก่อนเถอะ โดนน่วมแน่ มาเตือนกันก่อนที่จะลงมือแบบนี้ ใจกล้าชะมัด ใช่แล้ว มันเป็นการเพิ่มโอกาสให้ถูกจับได้ง่ายขึ้นด้วย แต่ว่าการที่มาเตือนพวกเราแบบนี้ มันเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการขู่ได้ดีเลยทีเดียว มันเป็นวิธีมักพบในนิยายลึกลับน่ะ ทำไมสีหน้าถึงดูพอใจกันนะ ทั้งเรื่องเมื่อเช้ากับตอนนี้ ผมไม่แน่ใจเลยว่าเขาคิดอะไรกันอยู่ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนดูร่องรอยที่เหลือเอง รบกวนทุกท่านช่วยกลับไปที่ห้องของตัวเองด้วยครับ คุณนายโดรบกวนพาคุณข้างกลับไปที่ห้องด้วยครับ ค่ะ เกิดขึ้นจนได้ ฆาตกรเริ่มประกาศแล้วว่าจะมีเหยื่อรายที่สอง ตอนนี้ผมควรพักเรื่องชั้นใต้ดินไว้ก่อนและอยู่แต่ในห้องเพื่อความปลอดภัย ใครกัน ทำไมถึงต้องทำเรื่องแบบนี้ด้วย เสียงเคาะประตูดังขึ้น ฮึ ใครน่ะ นี่ฉันเอง ลูลู ลูลู ช่วยเปิดประตูหน่อยได้ไหม เอาไงดีเนี่ย ก็ไม่ได้คิดว่าคนร้ายเป็นเธอหรอก แต่ว่า ถ้าให้พูดเธอก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเหมือนกัน ดอยเปิดประตู ผมก็ไม่ได้รู้สึกกลัวหรอกนะ แต่ว่ามันจะมีอะไรหรือเปล่าวะ นี่เธอมาทำไมตอนนี้เนี่ย ฉันรู้สึกกลัวมากๆเลย ไม่ต้องกังวล แค่ล็อกประตูก็พอแล้ว ฉันรู้สึกว่าตัวเองจะเป็นเหยื่อรายที่สอง ทำไมคิดแบบนั้นล่ะ ฉันไม่รู้ มันเป็นความรู้สึกน่ะ บางทีอาจเป็นเพราะเธอกำลังรู้สึกแย่ก็ได้ แต่ยังไงก็อย่ากังวลมากเกินไปเลย ตอนนี้ตำรวจอยู่ที่นี่แล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก นักสืบนั่นมันไร้ประโยชน์จะตายไป เอาแต่ถามโน่นถามนี่ คงจะสืบสวนจนพวกเราตายกันหมดมั้ง เธอพูดฉันขอ
ถูก
อยู่ด้วยสักพักได้ไหม เธออยากจะเข้ามางั้นเหรอ มันก็ยากจะปฏิเสธ งั้นเข้ามาก่อนสิ ลูลูเดินเข้ามาในห้อง ว้าว ห้องนายสะอาดชะมัด ผมไม่ชอบทำห้องคนอื่นรกน่ะ และแม่ผมชอบโกรธเสมอเวลาผมเก็บของไม่เป็นที่เป็นทางที่บ้านน่ะ นายอยู่กับแม่เหรอ ก็ตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ พ่อของผมจากไปตั้งแต่ตอนผมยังเด็กมากๆ งั้นเหรอ มานั่งก่อนสิ ทั้งคู่เดินมานั่งลงที่โต๊ะชา ไม่นานต่อมา ไม่นานต่อมา โคตรจะอึดอัดเลยเว้ย ไม่มีอะไรจะพูดเลย น้ำไหม คือฉันก็รู้ตัวว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนง่าย แต่ฉันก็ไม่บ้าขนาดที่จะไปฆ่าแฟนตัวเองหรอกนะ ฮะ ฉันว่านะ นักสืบคิดว่าฉันเป็นคนร้ายแน่ เขามาถามคำถามแบบส่อแววว่าฉันจะเป็นคนร้ายยังไงอย่างนั้นเลย ฉันเกือบจะสติแตกตรงนั้นแล้ว เวลาตำรวจสอบสวนเขาก็ทำกันอย่างนั้นแหละ อย่าไปคิดมากเลย พอมาเห็นสภาพเธอแบบนี้แล้ว ยิ่งมองยากเข้าไปใหญ่ว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องหรือหลักแหลมน่ะ แต่ว่าก็มีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเธอ โดยเฉพาะบทสนทนาระหว่างเธอกับอเล็กในห้องสมุด ถามว่าคุยอะไรกันดีไหมนะ ลูลู หึ เธอกับอเล็กคุยอะไรกันในห้องสมุดเมื่อคืนเหรอ ฮะ ผมบังเอิญได้ยินคุณคุยตอนที่กำลังเดินผ่านน่ะ เห็นอเล็กบอกว่าไม่มีใครเห็นหรอก นายแอบฟังพวกเราสินะ แล้วทีนี้ก็เลยอยากมารู้ว่าพลาดอะไรไปบ้างเหรอ หน้าด้านชะมัด มันไม่ใช่เรื่องของนาย นายทำฉันรู้สึกแย่แล้วเนี่ย คือว่า